ถึงเวลาแล้วเหรอพี่
อีก สามสี่ เดือน <laughs> คันใหม่มาจ่อแล้ว
คันใหม่มาจ่อเฮ้ย
ใช้เงินดาวน์ประมาณแปดล้านแล้วก็ผ่อนต่อเดือนละ สามแสนสอง
ขับแบบ เบาๆนะไม่ได้กดเต็มที่นั่งอรรถรสมาเต็ม สวัสดีครับเพื่อนๆคาซ่าครับวันนี้อยู่กับต้นคาซ่านะครับต้องบอกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ที่ผมตั้งใจจะทำขึ้นมาพิเศษนะปกติแล้วก็จะมี เอฟ ซี คาซ่าหรือเพื่อนๆทางบ้านนะชอบ inbox เข้ามาถามผมว่าพี่ต้นครับผมอยากได้รถ Lambo อยากได้รถ Ferrari หรือ McLaren หรือรถซูเปอร์คาร์นะครับผมจะใช้รถรุ่นไหนดีหรือผมอยากได้รถรุ่นนี้พอจะช่วยแนะนำได้ไหมในขณะเดียวกันนะผมเองเนี่ยก็มีเพื่อนอยู่ในวงการซูเปอร์คาร์แล้วก็ใช้รถพวกนี้อยู่แล้วถึงเวลาที่เขาต้องเปลี่ยนรถเป็นรถใหม่แล้วก็รถคันเก่าเขาก็ต้องการ trade ออกไปเพื่อนๆในกลุ่มอยากจะฝากขายหรืออยากจะขายวันนี้พี่ต้นก็เลยคิดว่าอยากจะทำคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งขึ้นมาให้รถเพื่อนฝากขายดีกว่าเผื่อ เอฟ ซี Carzaa หรือเพื่อนเพื่อนๆทางบ้านนะอยากจะได้รถของคนที่เรารู้จักเราจะได้แนะนำให้นะครับเพราะวันนี้วันนี้ก็เลยเป็น อี พี แรกของเรานะครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้านแกรนบางกอกบูรวาดนะตกใจมากข้างหลังก็แมคคาเรนแล้วนี่นี่ก็แมคคาเรนไม่พอแม่งมีแมคคาเรนอีกคันอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือหมู่บ้านของรุ่นพี่ผมนะฮะหมู่บ้านของพี่ป๊อกนะหลังนี้ซึ่งเราจะมาถ่ายคันนี้กันเพราะคันนี้จะเป็นคันแรกรถเพื่อนฝากขายนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของกัน อ่าตอนนี้อยู่กับรุ่นพี่ผมเองนะฮะพี่ป๊อกครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ป๊อก
คุณต้น
อ่าก็พี่ป๊อกก็จะเป็นรุ่นพี่ที่ขับรถอยู่ในกลุ่มซูเปอร์คาร์ผมรู้จักพี่ป๊อกมาน่าจะปีกว่าๆใช่ไหมพี่ในกลุ่ม
สองปีสองปีใช่ครับ
สองปีอ่าประมาณสองปีคันแรกพี่ป๊อกใช้เป็น อาร์ ดับเบิลยู ดี ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ Huracan Evo
แล้ว อ่า
ขับหลักสักปีนิดๆเปลี่ยนมาเป็นคันนี้
ปีหนึ่ง เปลี่ยนเป็นคันนี้ถึงเวลาแล้วเหรอพี่
ถึงเวลาละถึงเวลาแล้วเพราะว่าอีก สามสี่ เดือนก็มาจ่อแล้วครับ
ครับ
<laughs> คันใหม่มาจ่อแล้ว
คันใหม่มาจ่อ
ใช่ครับ
แสดงว่าไทม์ไลน์พี่ประมาณปีกว่าๆนิดๆอ่าคันใหม่บอกได้ไหมครับรถอะไร
ใช่ครับปีนิดๆก็เปลี่ยนคัน อ๋อได้ครับเป็น Ferrari สองเก้าหก จี ที เอส ครับ
อ่าเป็นตัวเปิดประทุนด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ณตอนนี้จะเป็นแค่ จี ที บี ที่เปิดตัวใช่ไหมพี่
ตอนนี้ที่มีส่งมอบก็มีแค่จีทีบี
ที่ที่ที่ส่งมอบอ่าโทษที
ใช่ครับ จีที
ใช่
เอส ก็ทยอยมาเนี่ยครับ
ผมว่าพี่น่าจะเป็นคันแรกๆนะ
ก็น่าจะอยู่ในห้าคันแรกแหละครับ
นี่นะฮะงั้นเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันซึ่งบอกว่าคันนี้เป็น McLaren ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์ S Spider ครับ
S Spider ซึ่งคำว่า Spider มันทำให้รถคันนี้จำนวนในประเทศไทยน้อยมาก
ใช่ครับมีแค่หกคันครับ
หกคันนะครับแล้วคันนี้เป็นรถศูนย์นิสคา
ใช่ครับ ศูนย์นิชคา
แล้วก็พี่ป๊อกมีการเมื่อกี้คุยแล้วก็คือมีการต่อ warranty อยู่
ใช่ครับ warranty มันถึงสิ้นปีครับ
คือรถจริงๆอ่ะเขารถปีเท่าไหร่นะพี่
รถปีสองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดแต่ว่ามีการซื้อ warranty ก็ยังอยู่ได้อีกสิ้นปีเลย
ใช่ครับ
เราต้องบอกว่ารถคันนี้มีความพิเศษหนึ่งคือก็มีน้อยแล้วราคามันอ่ะตอนที่ป้ายแดงอ่ะสูงมาก
ครับป้ายแดงอยู่ที่สามสิบสองล้านครับ
สามสิบสองล้านนะครับแต่วันนี้คุยกับพี่ป๊อกแล้วพี่ป๊อกบอกว่าต้องปล่อยออกแล้ว
ใช่ครับ
ทำราคาพิเศษตอนนี้ราคาอยู่เท่าไหร่พี่
ก็ตอนแรกตั้งไว้ ยี่สิบจุดเก้า ครับ ตอนนี้ก็ก็อยากจะปล่อยแล้วล่ะครับ ก็คือจบที่ สิบแปดจุดห้า ละ
อ่ะ สิบแปดจุดห้า พร้อมออกนะฮะโอ้ยราคาลงมาเยอะเลยพี่
ใช่ครับ ลดลงมาลงมาเยอะเจ็บครับ
เจ็บเยอะ เจ็บเยอะนะฮะ
ยอมเจ็บครับ
คันนี้มีมีแต่งอะไรไปบ้างหรือเปล่าพี่อันนี้
ก็มีคาร์บอนนะครับ
นี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ นี่เป็นฝาคาร์บอน
น่านี่เป็นขาคาร์บอนนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นพวก part คาร์บอนเนี่ยครับ
นี่
คาร์บอนหมดเลย
แต่งเพิ่มหมดเลยนะครับอ๋อตรงนี้ประตูคาร์บอนนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้คาร์บอน
กระจกคาร์บอน แล้ว door sill door sill ก็เป็นคาร์บอนครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูนี้นะฮะนี่ตัวนี้น่าจะแพงนะอันนี้มีราคาแต่งรวมไหม
แพงครับ ไม่ได้จำไว้เลยว่ามันราคาเท่าไหร่แต่ว่า
หมดไปน่าจะเยอะ
ทั้งแพ็คคาร์บอนน่าจะเกือบสามล้านได้
คันนี้แต่งคาร์บอนสามล้านโหดมากหางหลัง
นี่ใช่ครับ
wing หลัง
wing หลังอันนี้เป็น เอ็ม เอส โอ ตัวนี้ประมาณ เจ็ดแสน ครับ wing นี้ wing เดียว
เป็นของศูนย์เลย
ใช่ครับ McLaren Special Operation ครับ
เอ็ม เอสโอ
มี เอ็ม เอส โอ
คือตรงรุ่นแมคคาเรนนะครับอันนี้ไม่ใช่แบบไปไปสั่ง part ทำเพิ่ม
ไอ้นี่ก็เป็นล้อ Super Lightweight ครับ เป็นตัวท็อป
เพราะฉะนั้นคันนี้ option ก็ถือว่าโหดมากจัดเต็มมากนะพี่คันนี้ไม่ใช่สีนี้
ใช่ครับ ไม่ใช่สีนี้ใช่ครับ
อ่ามันจะเป็นสี
เป็น Ice Silver ครับ เป็นสี option เหมือนกัน
Ice Silver ก็เป็น เอ็ม เอส โอ
ใช่ครับเป็นสี
แพงเป็นสี
option
option นะครับ
อันนี้ไป wrap มา
ซึ่งอันนี้จะเป็น wrap สีนี้ก็เบื่อก็เปลี่ยนได้
ใช่ครับก็คือ
นะฮะ
wrap ใสรอบหนึ่งครับ แล้วก็สีทับอีกรอบหนึ่งนี่ wrap สองชั้น
ทับอีกทีโอ้โห เอาเป็นว่าไม่มีรอยแล้วกันนะพี่ ลอกมาเนี่ยโหสุดยอดเดี๋ยวลองเปิดฝากระโปรงดูนะฮะอุ้ยเบามากพี่
สองชั้น
ดูฝากระโปรงนะครับโคตรเบา แล้วก็ช่องเก็บของของแมคคาเรนเนี่ยเขาบอกเลยว่า มันจะไม่ร้อน
ไม่ร้อนเลยครับ
ข้อดีของแมคคาเรนคือเก็บผลไม้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าเก็บเก็บของสดได้นะฮะมันก็ไม่ได้อบเหมือนรถรุ่นอื่นทีนี้เรามาดูสวดทรงของตัว Spider กันเวลามันเปิดมาแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นโหนกอ่ะแม่งสวย
ใช่ครับ สวยเลย
นะเครื่องเขาเครื่องเขาจะเป็นเครื่อง วี แปด Twin Turbo นะครับอ่า สามพันแปดร้อย ซีซี คันนี้เดิมๆก็ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ม้านะครับแต่ว่าพี่ป๊อกก็มีทำท่อด้วย
เอฟ ไอ
เอฟ ไอ ต้องเข้าใจว่า McLaren มันเป็นเครื่องเทอร์โบ
ใช่ครับ
เสียงมันก็อาจจะแบบยังไม่ถึงกับสุดมาก
ใช่ครับ เหมือนอย่างขับลัมโบมาเสียงแบบหนึ่ง
มันต้อง
แล้วพอมาเจอแมคลาเรนที่เป็นเครื่องเทอร์โบครับ
แมคคาเรน
มันก็เลยรับไม่ได้นิดนึงก็ต้องเปลี่ยนท่อ
ต้องเปลี่ยนท่ออันนี้อันนี้โดนท่อไปเท่าไหร่พี่
ท่อนี้ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ครับ
อ่ะเห็นไหมคุณคันนี้ไปคุณไม่ต้องทำเสียงละไม่ต้องโดนท่อละ
ใช่ครับใช่ครับ
คันนี้ไปคือคุณขับหล่ออย่างเดียว
ใช่ครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
ใช่ครับ
โอ้โหผมขอลองนั่งหน่อยนะพี่
เอาเลยครับ
สุดๆอ่ะมันไม่มีการบิดเลยอ่ะพอนั่งปุ๊บเราเห็นเลยว่าคือมันอยู่แค่นี้เองนะ
ทัศนวิสัยดีใช่
ทัศนวิสัยคือมองไปเนี่ยกันชนหน้ามันลงไปเลยอ่ะเบรกเนี่ยมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเบรกเหมือนแบบเหมือนจะหนักแต่หนักแบบอยู่พวงมาลัยอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ของแมคคาเรนเลยนะมันจะไม่เหมือนกับรถรุ่นใหม่ที่เป็นเหมือนพวงมาลัยไฟฟ้ามันอาจจะเบาแต่ว่าแมคคาเรนเนี่ยมันอาจจะหนักในซอย
ใช่
แต่ถ้า
อยู่บนถนน
บนถนนเนี่ยแม่งมั่นใจมากมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเลยนะครับ ไปวันนี้ขับแบบเปิดเบ่ง กลาง
ดีอากาศไม่ร้อน
ดีนะโชคดีแดดไม่ออกแดดเพิ่งหมดนะฮะ ก็มันก็จะมีโหมดนะ ฝั่งซ้ายนี่จะเป็น handling ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็น power train นะครับ
ฝั่งขวาเป็น power
โอเค handling เราก็ถ้าเราไม่ปรับอะไรเนี่ย มันก็จะเป็น auto ไหมพี่
ใช่ครับ ต้องต้องเอา active ออกครับ
active ออก
มันก็จะเป็นแบบโหมด normal ธรรมดา
อ่า โหมด normal ธรรมดา
ถ้าเราต้องการที่จะปรับเป็นโหมดเหมือนสปอร์ตหรือว่า track เนี่ยครับเราต้องกด
ครับ ครับ ครับ
active ด้วยให้มัน active
อ่า เราเลือกโหมดแล้วก็กด active เข้าไปใช่ไหมฮะอันนี้เราแบบ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วกด enter ครับ
ตอนนี้มันเป็นโหมดอะไรพี่ ธรรมดา
ธรรมดาครับ ถึงเราจะปรับเป็นยังไงมันก็ยังเป็นธรรมดาอยู่ครับ ตอนนี้ หน้าจอก็ยังเป็นธรรมดาอยู่
อ่ะเดี๋ยวผม
ปรับเป็น active ปุ๊บมันก็จะกลายเป็นสปอร์ตแล้วครับ
อันนี้เป็นสปอร์ต
หน้าจอก็จะเปลี่ยน
หน้าจอเปลี่ยนละ
กดกดก็ได้
อ่ะครับ ปึ๊บ โอ้เสียงดีอ่ะพี่ เป็นทางหลักข้างนอกนะฮะ เนี่ย การกลับรถอะไรก็ไม่ได้รัศมีโค้งรัศมีเลี้ยวมันก็ไม่ได้กว้าง ขอกดทีนึงนะฮะ
เนี่ยเรากดยาว
โอ้ ท่อมันลั่นมากนะพี่ โอ้ผมว่าอัด โอ้มันมีแบบปุ๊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 บเลยอ่ะ
ใช่มีแบ็คปัด
นะฮะอันนี้ผมขอปรับเป็น
แท็ก
อ่าพี่ปรับ track นะฮะ
มันก็จะเปลี่ยนหน้าจอ
อ่าหน้าจอก็จะเปลี่ยนแล้วเห็นไหมฮะอ่าเดี๋ยวขอกดอีกทีนะฮะ อันนี้อันนี้ผมขับแบบ เบาๆนะ ไม่ได้กดเต็มที่ แม่ง แม่งอรรถรสมาเต็มเออ
ตอนแรก
คันนี้มันได้ว่ะพี่
นี่ครับท่อ
ผมขับแม็กเลนแต่ท่อธรรมดาไง
ใช่ครับ
แต่พอมาเจอคันนี้เปลี่ยนท่อแล้วรู้สึกว่า เออมัน เออมันได้อรรถรสเหมือนกัน
แล้วตอน change เกียร์ลงเนี่ยครับ จะแบบว่า
อ่า ปังปังปังเลยนะมีแบบ อ่าผมเปลี่ยนเกียร์มือให้ดูนะ เกียร์สองเกียร์สาม เอาแบบ อ่าแล้วผมจะ down เกียร์ให้ดูนะ ขับมา ห้าหกสิบแล้วก็ change เกียร์ลง โอ้โห ไม่รู้นะ ผมว่าแม่งพอมันเปิดประทุนแล้วอ่ะ มันทำให้ feeling แบบ
อืม
ขึ้นมาเยอะเลยอ่ะ โอเคครับ หลังจากที่ไปขับมาต้องบอกว่า feeling คันนี้มันเกินที่แมคคาเรนที่ผมเคยขับมา เสียงท่อมันได้ว่ะพี่
ใช่ครับพอมันเปิดประทุนปุ๊บมันก็อีกอารมณ์หนึ่งครับอีกอารมณ์หนึ่งเลย
เออ เออจริงจริง ผมยังไม่เคยขับรถตัวแมคคาเรนเปิดประทุน
ใช่ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ขับแบบเร็วมากๆในถนนใหญ่นะ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันแตกต่างจากจากหลังคาแข็งนะครับ
ใช่ แล้วยิ่งถ้าไปขับเขาใหญ่อะครับโหสบายมาก
นี่เขาคอเขาใหญ่อยู่แล้ว ผมเห็นพี่ไปเขาใหญ่เกือบทุกอาทิตย์ โอ้โห โคตรได้อิจฉา เพื่อนๆทางบ้านน่าจะเห็นเวลาเปิดประทุนแล้วอะแล้วแบบเปิดไอ้นี่ออกอะมันคือ body มันมีแค่ตรงเนี้ย มันสวยมากอะ
monocoque อะครับ
เออ โครงสร้าง monocoque มันแข็งแรงมากนะครับ พี่ป้อมบอกว่าไม่ใช่แค่ สิบแปดจุดห้า ล้านต้องซื้อสดมันมีไฟแนนซ์อยู่
ครับ ใช่ครับมีไฟแนนซ์สามารถดาวน์แล้วผ่อนต่อได้ครับเงินดาวน์ประมาณแปดล้านแล้วก็ผ่อนต่อเดือนละสามแสนสอง
เฮ้ย เอาเป็นว่าถ้าคุณซื้อ สิบแปดจุดห้า ล้าน แล้วคุณไปจัดไฟแนนซ์ใหม่คุณต้องโดนดอกเบี้ยประมาณละสองล้านนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่คันนี้เท่ากับคุณไม่ต้องไปโดนดอกเบี้ยอะไรเพิ่มคุณคุณจ่ายแค่แปดล้านแล้วก็ผ่อนที่เหลือคนที่เข้ามาใหม่ก็ประหยัดไปเยอะฝากเพื่อนๆนะครับใครสนใจสามารถติดต่อเบอร์พี่ป็อกเบอร์ตรงได้เลยนะครับก็บอกมาเลยว่าดูคลิปนี้นะจะได้รู้ว่ามาจากคาซ่านะฮะคลิปหน้าผมจะไปถ่ายรถเพื่อนคันไหนนะครับคันไหนอยากปล่อยก็เดี๋ยวรอฝากติดตามกันด้วยวันนี้ขอบคุณพี่ป็อกมากนะครับขอบคุณนะครับพี่ป็อก
ใช่ครับ ครับ ครับขอบคุณครับพี่ต้นครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ครับ